สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อย่าแม่ย่าที่เขาลมหักทุกหมองทุกบ่อนเด้อสบายดี เอฟ ซี ผู้อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เบิดสู่ขู่สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สาวลาวก็อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่แหละพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆสาวลาวก็ยังบ่ทันได้เข้าเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นตอนเช้าของมื้อวันเสาร์พี่น้อง วันที่สิบเอ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สาวลาวสิพาพี่น้อง มาเก็บเครื่องหัวของสวนพี่น้องเอ้ยในยามเช้าๆนี่แหละบรรยากาศทงนาทงไฮ่ของสาวลาวเองพี่น้อง ไปพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างมื้อนี้ ไปเก็บผักเก็บมีเก็บมะเขือหมักเล่นนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเก็บหมักพริกผักพาย เข้าเมื่อเฮ็ดอยู่ครัวกินอยู่บ้านอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลยเนาะไปเบิ่งเครื่องหัวของสวนของสาวลาวนำกันพี่น้องเอ้ยหลังจากที่สาวลาวตื่นมาแต่เช้า แล้วก็มาหดมา ส่งเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันเลย อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ยอากาศก็ดีดีแสงแดดก็ยังบ่ทันได้ออกพี่น้องตะเวนก็ยังบ่ทันพ้นใบไม้ ยังบ่ทันพ้นปลายไม้อยู่ ในยามเช้าอยู่ทงไฮ่ทงนาของสาวลาวเลยพี่น้อง อันนี้ก็ เขาในนาของสาวลาวพี่น้องเอ้ยปีนี้เขียวงามใบกองพี่น้องเอ้ย ปีนี้เขานาแซงอยู่ไสก็งามพี่น้อง นี่ อันนี้ก็นาของสาวลาวเองพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็สิเป็นคันคลองคันถนนใหญ่เลยพี่น้อง ทางเขาบ้านสะคึนใต้เฮาแหละนี่ นี่ก็ให้นาของสาวลาวโบราณพี่น้องน้อยหนึ่ง เดี๋ยวอ้อมไปน้ำหัวอะไรพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ก็เขาในให้ในนาของสาวลาว ดอกไม้พี่น้อง ทองอุไรเหลืองอลาม ทางนี้ก็ดอกเจี้ยพี่น้องสาวลาวปลูกดอกเจี้ยไว้ เพิ่นเลือลงเลยสาวลาวยังบ่ได้ใส่ลักใส่ฝุ่นใส่อันอันนั้นมัดให้เพิ่นขึ้น ดอกสีบัวพี่น้องเอ้ย มะเขือสาวลาวเป็นหมากอยู่พี่น้องจังหน่อยสาวลาวสิพาพี่น้องเก็บ พาชมสวนอุไรก่อนพี่น้องเอ้ยทองอุไรก่อน ทองอุไรก็งามงาม ดอกเหลืองอลามบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดี ผักหญ้าขาคิง หมากหุ่ง หมากพริกสลาวนี่แหละดกดกพี่น้องหักเสียแต่ว่า อยากโหพี่น้องเอ้ยโหลายอีหลี มึงหมากพริกสลาวนี่โหขนาดเลย จักหน่อยสลาวก็สิเก็บเมื่อบ้านพุ่นแหละนี่ จักหน่อยสลาวก็สิเก็บเข้าเมื่อ โหพี่น้องเอ้ยกกได้ก็พอกกนั่น หมากจักดกจักหยัง หมากก็เป็นยอยอยู่ โหลาย แต่ละต้นพี่น้องเอ้ย แต่ละต้นมีแต่โห ไปเบิ่งสวนผักกาดแก้วของสาวลาวก่อนพี่น้อง มะเขือสาวลาวยังบ่ทันได้เก็บ อันนี้งอกผักกะหล่ำปีพี่น้องกะหล่ำดอกมาเบิ่งผักกาดแก้วสลัด สลัดห่ออะไรพี่น้อง กันเมืองไทยเขาเจ้าก็เอิ้นผักกาดแก้วกำลังห่อพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังเป็นหัวห่อนี่ เจ้าว่าสาวลาวบงถี่โพดกับบ่จักพี่น้องเอ้ย หอมป้อม สลัดนี่ก็หอมป้อม หอมป้อมนี่ก็งามงามสาวลาวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องสาวลาวใส่จุลินทรีย์พี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษเด้อสวนสาวลาว อันนี้สาวลาวบงผักกาดขาวพี่น้องฮะก็ เห็นยอดปูจูปิเจจักสิติดบ่ติดดอกยันแต่เปื่อยบ่หรือในใดพังไปผักบง อันนั้นก็เป็นผัก กาดขากาดห่อกาดขาวอะไรพี่น้องกาดขาวหัวใหญ่ค่ะ สาวลาวฮะกระบงพี่น้องยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่น อันนี้กระบงงอกกะหล่ำปีพี่น้องยังบ่ทันได้ใส่ฝุ่นฮะกระบงได้สองสามมื้อแหละ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องนี่กระทงไฮ่ทงนาสาวลาว และนาสาวลาวก็บ่หลายดอกเท่าในห้วยแหละพี่น้องนี่ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้านำกัน เขาในไฮ่ในนาปีนี้เขียวงามหลายพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้นของสาวลาวก็ฮอดไฮ่น้อยผู้พี่น้อง ฮอดไฮ่น้อยในหัวเด้ นี่ต้นนี้ก็เขียวเขียว บรรยากาศบรรยากาศยามเช้าพี่น้องสดชื่นอีหลีอยู่ทงไฮ่ทงนานี่ ปีนี้ขาวงามงามพี่น้องเอ้ย ทางด้านนี้ สาวลาวเอาน้ำเขาเป็นทีเรียบร้อยเลยน้องก็ดีพี่น้องก็ยังดีบนระบายน้ำของสาวลาว ต่อต่อเอาน้ำเข้ามาเด้ ผักเสียน ในผักเสียน อันนี้ผักตั้งโอพี่น้องเป็นแนวเลยได้นี่ ผักผักกันหอมป้อมสลาวนี่งามอีหลีจังหน่อยสลาวก็สิเก็บเข้าเมื่อนำ มักพริกนี่แหละพี่น้องเอ้ยดกงามแท้ๆหาเฮ็ดได้ได้ โห นี่ มะเขือสลาวนี่งามแท้เลยพี่น้อง อ่อนอ่อนมะเขือนี่ ไปเบิ่งทางด้านนั้นก่อนพี่น้องอันนี้มาเจ้ามักพริกหยังอันนี้ก็หาก็เป็นหมากต้นนี้สิบดกปานใดหักกกงามงาม เบิ่งของหัวของสวนทางในมะเขือนี่สาวลาวเด้ เก็บไปเรียบร้อยเลยมะเขือทางด้านนี้พี่น้องยังแต่บ่อนที่สาวลาวทายเมื่อกี้นี้แหละนี่มะพริก เพชรเพชรมะพริกขาวนี่พี่น้องเลย มะเขือนี่สาวลาวก็เก็บไปแล้วนี่ตัวนี้ มะพริกทางนี้ก็ดก โหพี่น้องคือสลาวเว้าเลยรู้ว่าเป็นน้ำสลาวหดน้ำหลายบ่ อืมมะพริก ดกอีหลีโล ย้อยอยู่ทางพื้นนี่พี่น้องเอ้ย กกนี่คือกันนี่ดกดก แต่ละต้นพี่น้องดกสมควร ทั้งในป่านี่ก็ดกนี่ นี่ต้นนี้ก็ดก ดกเบิดผูกกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ป้าโตผู้ อันนี้ก็เป็นหมากพริกเขียวคือกันพี่น้อง ดกแห้งอันนี้ก็ดีคันบ่เบิ่งคักๆนี่สิบ่เห็นหมากเด้อพี่น้องว่าสีเดียวกับใบ เพิ่นเป็นสีเดียวกับใบเพิ่น นี่ก็ดกดกสะออน ย่านแต่เพิ่นโหคือว่าแหละ อันนี้หมากเล่นพี่น้องเอ้ย มะเขือนี่สาลาก็ได้เก็บไปแล้วนี่ เก็บไปเรียบร้อยสาลาสิให้เบิ่งในคุสาลาเลยพี่น้อง ได้หลายเติบได้พี่น้องปลูกน้อยหนึงก็ได้หลายขัดมันดกนะ หมากเล่น นี่สวนหมากเล่นสาวลาว สาวลาวก็สิเก็บเขาเมื่อพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเขาเมื่อทางบ้านนี่ หมากเล่น มาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อม่วนที่ได้เก็บหัวเก็บสวนยามเช้านี่ ปลอดสารพิษเด้อพี่น้องสาวลาวบ่ได้ใส่ปุ๋ยจักก้อนเลยได้นี่ สาวลาวใส่แต่จุลินทรีย์อย่างเดียว จุลินทรีย์กับสาวลาวบ่ได้เฮ็ดเองดอกพี่น้องตู้แม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้สาวลาวเป็นผู้เอามาใส่ <laughs> สาวลาวเป็นผู้เอามาใส่หดใส่ส่ง ตู้แม่เป็นผู้ปรุงผู้แต่งให้ มักเล่นพี่น้อง งามเถอะพี่น้องเอ้ย ขันมือได้ได้เลาะหัวเลาะสวนแล้วก็จนลืมข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เผื่อกลับเมื่อเฮือนเมื่อบ้านก็จนลูกไปโรงเรียนหมดพู้นแหล้ว มักเล่น ดกอันนี้ก็ กินก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย นี่มาเบิ่งในคุสาวลาวนี่พี่น้อง เทิงมักเล่นเทิงมะเขือพี่น้องเอ้ย นี่ทางพื้นก็มะเขือทางเทิงก็มักเล่น บรรยากาศยามเช้า สดชื่นอีหลีได้พี่น้องเอ้ย สาวลาวก็เอาน้ำเข้าหนองเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังบ่ทันเต็มพี่น้องเอาเข้าทุกมื้อแหละ ระบายเข้าทุกมื้อทุกมื้อมันไหลบ่แห้งนะไหลค่อยๆก็อย่ามันพี่น้องเราก็ใช้เวลาหน่อยหนึงเพราะว่า เราก็บ่ได้พาวนะ อันนี้ก็กล้วยสุกเขียวของสาวลาวพี่น้อง กล้วยสุกเขียว เบิ่งเบิ่งเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งมะเขือเปราะมะเขือมะเขือน้อยด้านนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย มะเขือน้อยด้านนี้ก็ดกมื้อน่ะสาวลาวก็เก็บเข้าไปให้เขาเจ้ากินนี่ เก็บไปให้พี่น้องเฮือนใกล้เฮือนเคียงกินนี่ มะเขืออันนี้แซ่บได้พี่น้องหน่วยน้อยๆนี่น้อยๆตะเปาะตะแปะ นี่ อันนี้หันสลาวปลูกไว้แต่ดนเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไว้แต่ดนแต่ปีแล้วนี่พี่น้องแล้วก็เพิ่นบ่ได้ตายนะเพิ่นเป็นหุ่นขึ้นมาสลาวก็ เสียหญ้าใส่ฝุ่น ใส่จุลินทรีย์ ก็เลยงามพี่น้อง มักพริกขาวสลาวอันนี้มักพริกปีพี่น้องนี่กำลังดอก เห็นได้เงานี่ก็เงานั่นแน่ กับโบราณพี่น้องเนื่องจากว่าปลูกทำบิดฮะไก่เขามาซะพี่น้องจะไก่ผู้ใดดอกมันมาเลยกันมันก็มาซะ นี่ต้นนี้ก็กำลังงาม กำลังดอก นี่ก็มาเขือแซ่บแซ่บอันนี้ นี่ หมากระดกดกพี่น้องนี่มะเขือน้อยจังหน่อยสลาวก็สิเก็บคือกันพี่น้องเอาไว้มันก็สิแก่ งามมะเขือมะเล่นนี่แล้วนี่ มาเก็บมะเขือด้านนี้นำกันพี่น้องสลาวยังบ่ทันเมื่อมื้อนี้ เก็บเครื่องหัวของสวนเขาไปนำ มะเขือ นี่ สลาวหดน้ำถุงมือพี่น้อง ตื่นมาต้องได้หดเพราะว่าปวด ปวดอยากหด <laughs> มันแบบว่าน้ำมันก็บ่อึดนะอยู่กับหม่องน้ำก็ดีนี่ มะเขือ อันนี้เขาเอิ้นมะเขือค้างกบพี่น้องมะเขือเขียว นี่ สลัดเก็บ เอาไว้บ่ได้พี่น้องเอาไว้มันแก่ นี่ นี่จะงามจะงามมะเขือค้างกบพลอยเทได้พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ใครกินก็ติดใจมะเขือสาวลาวนี่ มันพลอยไม่เป็นยังไม่ยังดอกพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ไปสลาวสิพาพี่น้องไปเก็บกกนะพี่น้องเอ้ย นี่มาทางด้านนี้ด้านนี้แห้งงามเพราะว่ากกผึ่นใหม่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่ นี่มานี่ก็ดี นี่ กกใหม่ๆมะเขือหมากมันก็งาม กกนี้ก็ได้จากหมากบุ ตอนนี้สาวลาวก็เข้ามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่สาวลาวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับการเก็บผักเก็บหมี่ส้มหัวส้มสวนมื้อนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้สาวลาวก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ตอนนี้สาวลาวก็เข้ามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่สาวลาวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับการเก็บผักเก็บหมี่ส้มหัวส้มสวนมื้อนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้สาวลาวก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี ตอนนี้สาวลาวก็เข้ามาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดนี่สาวลาวก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับการเก็บผักเก็บหมี่ส้มหัวส้มสวนมื้อนี้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้สาวลาวก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี